ไปดูอีกหนึ่งงานเทศกาลที่จังหวัดฉะเชิงเทราค่ะ จัดงานเทศกาลแปดริ้วสายนทีวิถีวัฒนธรรม ส่งเสริมคุณค่าต่อรากฐานการนำทุนวัฒนธรรมที่หายไปมาสืบสานค่ะ นายชลธียางตรงผู้ว่าราชการจังหวัดฉะเชิงเทราท่านเป็นประธานในการเปิดโครงการเทศกาลแปดริ้วสายนทีวิถีวัฒนธรรมเป็นกิจกรรมที่ส่งเสริมคุณค่าต่อรากฐานการนำทุนทางวัฒนธรรมด้านต่างๆที่จะสูญหายไปหรือว่าบางอย่างเนี่ยได้สูญหายไปในอดีตแล้วให้ได้เกิดการย้อนยุคทำให้เรามาคิดถึงวันวานทุนประวัติศาสตร์ท้องถิ่นประเพณีวัฒนธรรมของกลุ่มคนไทยจีนและชาติพันธุ์ที่อยู่อาศัยกันมาอย่างสันติสุข เป็นการสะท้อนอดีตที่น่าสนใจนะคะแล้วก็มีเรื่องราวสะท้อนคุณค่านำมาสู่มูลค่าทางเศรษฐกิจได้เป็นอย่างดีค่ะ นอกจากนี้นะคะยังมีการเชื่อมโยงการศึกษารวมถึงการท่องเที่ยวบูรณาการงานฟื้นคุณค่าของเมืองทำให้เกิดเศรษฐกิจสร้างสรรค์นำของดีผลักดันสู่ซอฟต์พาวเวอร์พร้อมการส่งเสริมให้ฉะเชิงเทรานั้นเป็นเมืองแห่งการเรียนรู้ของยูเนสโกอีกด้วยค่ะ โดยนี่เป็นการพลิกฟื้นคุณค่าทุนทางวัฒนธรรมนะคะอัตลักษณ์ฉะเชิงเทราในเขตพื้นที่เทศบาลเมืองฉะเชิงเทราให้เกิดคุณค่าและมูลค่าทางเศรษฐกิจรวมถึงการนำทุนของดีในพื้นที่ที่แต่ละอย่างเนี่ยก็จะมีเรื่องราวทางประวัติศาสตร์ในรูปแบบการศึกษาค้นคว้าวิจัยการแสดงนิทรรศการการสาธิตการเสวนาการผลิตสื่อเทคโนโลยีการจำหน่ายสินค้าผลิตภัณฑ์ทางวัฒนธรรมผ่านรูปแบบการจัดงานเทศกาลแปดริ้วสายนทีวิถีวัฒนธรรมค่ะ